สายเลี้ยงเนี่ยสายเนื้อตัวนี้ สายเนื้อ ไม่ได้เลยพ่อได้ขายป่ะฮะ ได้ขายได้ป่ะ
ยัง
หลายปันไหนของเจ้าหมดเลยป่ะ
ตัวเล็กเนี่ยตัวขาวเนี่ย
ครับ
5,600เอา
เอา5,600เด้อ สายเนื้อ เส้นไหนราคามื้อนี้พี่จังไดสถานการณ์มื้อนี้ ดีบ่ดีไหม
ฮะ
ดีขึ้นไหมสถานการณ์ว่า
ไปดีเลยทุกวันนี่ ยิ่งย่ำแย่
ติดธุระมื้อเช้าบ่ได้มา
โอ้ มันถูกกว่าแต่ก่อนนะ
ถูกบ่
เออ
ตัวนี้ 5,500 บ่
ขายได้ 5,600 5,700 นู่น 6,000 นู่นทีนี้มาให้รถ 5,000
สายเนื้อจอยเนาะ
ได้ครับ
คุย เฮ้ยบ่ได้จะคุยมาพี่น้องครับติดธุระ ตัวนี้เหรอพ่อ
นั่นน่ะ 23,000
แม่นี่บ่
ครับให้จะได้ผมได้จะได้เอาครับสุดท้ายแล้ว ไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
เนื้อสายเนื้อ
เออ
ตลาดไหว้ล่ะพี่น้องครับ
โอ้ เต็มเอาไปเอา เล็กตัวเนาะเต่า
บ่ได้ขายไงในพี่น้องเมืองลักษณะเรา ส่วนมาก ทั้งภาคกลางเขาสิมักงัวสีแดงเนี่ยเลยเขาบ่เอา คือเหลือหลายแต่พ่อเนะคือเหลือหลายของเจ้า
ฮะ
คือเหลือเยอะแท้ เหลือเยอะเนาะ
นะฮะ
ตลาดไหว้ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เยอะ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  เก็บของซะพอเอ้ย
ไม่นะ
ผมมีคนแล้วล่ะ ตลาดควายก็ไหว้แล้วล่ะพี่น้องครับ เท่าไหร่ได้นะ
30,000เนี่ย
ฮะ
30,000
ยังได้30,000บ่ ผมมาสายมานี่ผมธุระมื้อเช้า
อะไรจังหวะนั่น
ปกติผมจะมาไล่สด ตลาดไหว้ล่ะพี่น้องครับคุณนะ เอาให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ 30,000ยี่ดีบ่ได้นี่ บักใหญ่เลยเนาะพอเนาะ
ครับครับ
สายเนื้อเนาะ ตลาดวาครับตลาดวายแล้ว 30,000บอกใหญ่นึงพี่น้อง ทีมงานเอาไปทำเงินวะ
อะไรครับปลาไหล
เอียงแต่เนี่ย โอ้ แต่มาจากไหนคือบอกยังเรื่อง
เป็นไงครับ
โอ้ย
ตัวละ200ครับ
ไปใส่ไล่มาเบิ่งเลยเนาะ ย่างก่อนมันเดี๋ยวมันสิไหวล่ะ200บักไหลใหญ่เลย ตลาดวายแล้วไปเอามาอย่างไรมันคือได้บ้างสิ
ไอเบสครับ
เบ็ดบ่เอาเงินยังให้ปั้น
เอาเงี้ยเกียรติครับ
ฮะ ปลาแหลมกินเขียดหอมอยู่บ่
กินอยู่ครับ
โอ้ยตัวนี้ เป็นอย่างนอกตัวนี้
ปลาไหลครับปลาไหล200ครับเมย์
บักใหญ่เลย เมื่อละพี่น้องครับ
ปลาไหลครับปลาไหลปลาไหล
ไปถ่ายบรรยากาศบนกันพี่น้องครับ มันเปิดเพลงนั่งนี้ก่อน ควายเป็นยังไงเอามือนี้ สถานการณ์ควาย เดี๋ยวไปถามใหม่เด้อ ควายแล้วสิได้ขายผมว่า สักหน่อย เหลือโตเหรอเฮ้ย เหลือจักโต เป็นยังไงมือนี้ดีป่ะ เงียบเงียบเลยดีป่ะมือนี้
บ่คือแล้วครับ
บ่คือเนาะ
ทำบ่ค่อยมาให้เขานะ
ฮะ
ทำบ่ค่อยมาให้เพิ่น
ตายไปไหนตัวนี้แม่ลูกตัวนี้
แม่ลูกนี่ว่าอยากได้40,000ครับ
ลูกมันก็ออกสีอย่างไร ส่วนอย่างนั้น40,000แม่ลูกคุ้มแม่ลูกเฮ้ย40,000อยากได้40,000มาสวยไหมนี่ดิทุลามือเศร้า ปกติมาตั้งแต่ดึกดึกก่อน เอาคลิปหนึ่งก่อนว่าสิบ่ได้มาเด้แวะมาก่อนแน่วะ มีเลขโทรศัพท์บ่ใส่มาให้เบิ่งเนี่ย ใส่เบอร์ให้มันเนี่ย
ได้ครับ
มีเลขบ่
เบอร์
เออ
065
065
304
304
7490ครับ
7490 40,000บ่4หรือ3
ห้องอยากได้
ห้องเท่าไหร่ก็
40,000
40,000เด้อห้องไว้
ครับ
เวียดมือนี้มันซื้อดีบ่ ซื้อถือบ่
ซื้อครับเวียด
โอ้
มันมาขอมันบ่ได้มาซื้อหรอก
<laughs> ทั้งครูทั้งเข็นเอาเนาะ <laughs> เอาพี่น้องครับ
ซื้อหรอกมาขอ
หุ่นนางกล้องเต็มอยู่ บริเวณนั้นไปบ่อยพี่น้องมันมีเสียงเพลงนี่มึงตัวนี้เอา ยากน้ำเข่าน้ำเนาะ ยากน้ำเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำ <laughs> เอา ย่างเป็นไงพี่น้องครับ รถหลายอยู่แล้วครับ ตรงแนวนี้ เต็มรถเลยเว้ย โอ้ ซื้อจะไล่ไว้ตอนนี้เจ้านี่ ไหวล่ะพี่น้องครับ ไปใส่วันนี้ปะ มุกดาหาร ไป บริทายง่วกับทายบรรยากาศนี่แหละพี่น้องครับมาประท่านเขา มืออื่นมือเนี่ยเด้อผมอาจจะไปทางบรรทันนะพี่น้องตื่นในเช้าๆเนี่ย ยากน้ำเขาน้ำช่วงนี้ รถ ขันว่าไปฝ่าก็เขาก็บ่เกี่ยวให้ที แต่เกี่ยวแล้วมันก็เลี้ยวยังมองตากีบท่านี่อุ้ยเอียงอันนี้ เลือดบ่ เอา ไปเบิ่งบรรยากาศตอนเย็นพี่น้องครับบ่มีหยังหลาย ก็ให้มันได้จัก8 นาทีก่อนก็สิลงแล้วล่ะ เอา จังนาทีแล้ววะ7กว่าแล้วเว้ย8 นาทีเสียลงแล้ว กลัวแล้วเอาใกล้ละใกล้ละ นี่นาซอลอนบ่ได้ขายกันเอากลับไปสู่ไหม เอาเบิ่งควายดู เอียงคือว่าท่านได้ขายอะพ่อเอ้ย เอ้า ตัวนั้นคือร่อนไอ้ล่างแล้วนั่น เป็นอย่างนั้นน่ะ เป็นคากหรอบ่น่ะ เออ มันไปของเขาหรอบ่น่ะ มาสวยมื้อนี้แหม ว่าแต่สิบ่ได้มาติดค่าเขาค่าน้ำยากเขายากน้ำ รถเกี่ยวที่มันว่าไปเกี่ยวให้ พนมไพร โอ้ มันเราไปแล้วที่นี่เพิ่นก็ยากเนาะ ก็เลยแวะมาเอ้าเพิ่นตลาดควายก่อนนะ จาก มันก็ได้เดี๋ยว11 บาทอยู่แล้ว11 บาทกว่าเนาะ11อยู่ข้าวเปียกนะ เอา ลุงสีแล้ววันนั้นแล้วมันซื้อแพง มันซื้อให้ที่พี่เอาคืนรถได้อะเอาพี่น้องแค่นี้เด้อครับเด้อขออนุญาตลงก่อน เจอกัน นัดหน้า